สวัสดีครับวันนี้พบกับ Biwkin แล้วนะครับไม่ต้องสงสัยทำไมตายเยอะอย่างเชิงหน่อยนึง บอกเลยผมลองถ่ายละ ครั้งหนึ่งเฟลฮะ คือยังไงยังไงก็ไม่ผ่านอ่ะ แบบแล้วคลิปมันนานกันไปแล้วไง20 นาที30 นาทีเงี้ยบ้าเหรอ ผมก็เลยถ่ายมาอีกรอบดีกว่า นะฮะผมก็รู้แกวอะไรมาหลายอย่าง ตอนนี้ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ รู้แกวยังไงก็ยังไม่ผ่านเว้ย เนี่ยฮะติดอยู่จุดนี้ฮะ ไม่ต้องไปไหนแล้วชาตินี้ นะฮะแล้วกูก็ตก โอ้ยเอาไงมา เอาไงเอาไง เฮ้ยโอ้โหดักทั้งดุ้นบอกเลย จอ จอแล้วกูลีลาอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้ย ลืมมันดักทั้งดุ้น รีบเดินทำไมเนี่ยโอ้ย ขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่งนะฮะ น่า สมาธิ นะครับจังหวะนี้ ต้องกะจังหวะการตกให้ถูกโอ้ยเร็วเกิน โอเคฮะ สมาธิต้องมีฮะเกมนี้ ใช้สมองอย่างเดียวไม่ได้ฮะเกมนี้ครับ เซนล้วนๆฮะ โอเคฮะ คนฉลาดเล่นได้คนโง่เล่นดีฮะทุยอ้าวกูติดอะไรเนี่ย เราเล่นฮะเล่นได้ทุกเพศทุกวัยฮะแต่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความเครียด ผมแนะนำฮะอย่าเล่นเลย เพราะเกมเนี้ย ก่อความเครียดสุดๆนะฮะ ยิ่งกว่าแคทมาริโอฮะไปเล่นแคทมาริโอดีกว่าอย่างนั้นนะ ตกอีกต่างหาก ถ้าคิดว่าเกมนี้แก้เครียดฮะคิดใหม่ฮะบอกเลยว่าคิดใหม่ ลองลงตั้งแต่ตรงนี้ดิอ่ะ เอ้ยเชี่ยแล้วกูติดอะไรเนี่ย ว่าโถไม่ได้วะเฮ้ยอ้าวเฮ้ยอ๋อ เข้าใจละ รู้ซึ้ง โอ้ไปถึงจุดนั้นจุดแรกครั้งแรก โป๊ะ โป๊ะโอเค จังหวะนี้ฮะ จังหวะต้องเป๊ะ อ๋อ แล้วกูติดบล็อกตายอ๋อ ฮึบชุบจ่อ อ่ะ ตกแม่งเลยรำคาญไปใช้ชีวิต เรามาถึงในจุดเจ้าปัญหานี้กันแล้วฮะ เราจะรอแล้ว เราจะรอนะฮะ ไอจุดเจ้าปัญหานี่มัน ทำเราปวดหัวมาก โอ้โห คือกูจะลงยังไงครับ ครับหลังจากที่กระโดดกันอยู่นาน เราก็มาถึงไอ้จุดบ้าบออีกแล้ว เอาว่าคราวนี้เราคงจะผ่าน ปั๊บอะ เลยไม่ กลับมารอบที่ลานแล้วมั้งฮะ กับไอ้จุดบ้าๆนี่ ซึ่งเรา ไม่สามารถผ่านไปได้ ไปเลย yes จะ checkpoint อะไรมันจะดีใจขนาดนั้น เดี๋ยว อะไรอ่ะกูว่าแล้ว พื้นถล่มนี่กูว่าแล้ว แต่ นั่นแน่ แน่อะไรล่ะ เปิดมาตายเลย อันนั้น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  อันนั้นมาละ มีไหมมีไหมไม่มี เอ้ยวิ่งหนีเอาตัวรอดอ้าว กูลืม จะผ่านไงวะ โอ้ไม่รอดว่ะ ว่าต้องวิ่งอย่างเดียว เอ้ยโอ้ยติดขอบ ไอ้เชี่ยกูลืม โอ้ย checkpoint ก็ยังดีอ่ะ อยู่ดีอยากเที่ยวโอ้ย นะ รู้ไหมคำว่า วิ่งหนีเอาตัวรอดเอ้ยติดคอ จะผ่านยังไงวะ โอ้ ปวดขมับเลย ผ่านไงวะ คิดก่อน เจ็บ เฮ้ย โอ้ยเชี่ย ขออย่างพื้นไม่ถล่มได้ไหม ไม่งั้นด่านนี้จะง่ายขึ้นเยอะเลย มันทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันเร็วอะมากๆอะ อ้าว อ้าว งงเลยอะ เฮ้ย ไม่ได้แดก โดดอีกรอบก็ได้เนี่ย ไม่ได้แดก ไปแล้วเว้ย ไปไงวะ อ๋อ level finish นะฮะ เราไปต่อกันเลเวลต่อไปแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ฮะ ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย